ให้สปากาเตนี่คือคาเฟ่เชียงใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆร้านนะคะ เพราะว่ามันจะมีดอกกุหลาบแล้วก็มีต้นนี้ค่ะ
กูยืนแล้วกูถ่ายไม่ได้ด้วยมัน temporary สูง
แล้วค่ะอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรแม่ริมเชียงใหม่ วันนี้ Pai Kub Matt จะพาไปอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรแม่ริมเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราพาไปกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู solar system นะคะ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ เรามาเทน้ำหนักดาวแต่ละดวงกันนะคะ ดาวพฤหัสจะมีมวลมากที่สุดค่ะ หนักมาก ดาวอังคารน้อยเลยน้อยเลย ดาว ดวงจันทร์ว้าวโคตรว้าว ก็ลูก ประมาณ นี่นะ เกือบเท่าๆกันอะแต่อันนี้จะหนักกว่านิดนึง โลกอาจจะแบบ หนึ่งจุดห้าแต่อันนี้สอง ทุกคนคะอันนี้คืออุกกาบาตเชียงคาน อันนี้แบบโอ้โหลูกนี้ใหญ่สุดแล้วอะ ประมาณสามร้อยสิบหกกรัม นี่เพื่อนๆเห็นไหมอุกกาบาตเชียงคานอันนี้คืออันที่มี น้ำหนักเยอะสุดแล้วก็ใหญ่สุดแล้วนะ เออ ก็คือแบบน่าจะวันเดียวกันนะเขาค้นพบตั้งยี่สิบเก้าชิ้นเลยนะ นี่มีทำนายอากาศด้วยนะไออย่างของไทย นักภูมิศาสตร์อากาศอ่ะไป พร้อมช่วยเหลือ ทางคมนาคม แล้วยังไงอ๋อส่งข้อมูล ประมวลผล ว้าวมาแล้วประกาศเตือนภัย เอาตัวรอดจากภัยพิบัตินะคะ ใช่ ทุกคนห้ามดี ว่า เกิดหมอกควันสัญญาณเตือนแล้วเรา ค่ะเพื่อนๆในนี้แอร์เย็นมากถ้าใครแบบว่าอยากได้ความรู้ด้วยอยากมาพักผ่อนด้วยให้แนะนำมานะคะพาลูกพาครอบครัวมาได้เลยค่ะ แล้วก็มีมุมเครื่องดื่มมีอาหารให้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากดูดาวก็จะมี รอบต่างๆก็จะมีราคาให้นะคะแล้วก็ส่วนถ้าใครไม่อยากเข้าไปดูดาวสามารถเข้ามาในบริเวณนี้ได้ค่ะเข้าฟรีค่ะ นี่เราออกกันแล้วนะคะหลังจากที่ได้มาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เราไปดูดีกว่าว่าเราจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่ออยู่บนดาวเคราะห์ดวงต่างๆนี่ไง เอาสี่สิบสองเองแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์ดวงจันทร์พฤหัสเสาร์เนปจูน นี่นะคะเพื่อนๆเขามาแบบมาทำกิจกรรมมาเป็นครอบครัวแล้วก็ตรงนู้นเราก็สามารถไปเปิดโลกอาชีพแห่งอนาคตได้ด้วยนะ อันนี้เป็นแสงที่เราเห็นจริงๆมีสีผสมอะไรอยู่บ้าง ส่วนอันนี้เป็นเครื่องวัดรังสีคอสมิก อันนี้เป็นข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไรดูสิ เด็กๆเขาสนุกมากเลย ฮัลโหล <laughs> อันนี้คือเป็นที่โล่งๆสำหรับรอนะคะ อันนี้โหแสงดีเวอร์ เย้ โอ้โห แดดแดดโคตรร้อนอ่ะเพื่อนๆ สวยเวอร์ แต่ร้อนมาก นี่ มีรถรับส่งด้วยนะคะ เมื่อกี้พี่เขาถามว่าเราจะไปด้วยไหม นี่ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีของขายด้วย ส่วนเรามาซื้อน้ำนะคะ ชื่อ ส่วนที่จอดรถก็เยอะแยะเลยนะคะ พี่น้อง เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า เนี่ย เต็มเลย อยากจอดที่ไหนจอดเลยจ้า